ข่าวแรกวันนี้เริ่มกันเลยค่ะ ที่เชื่อว่าเมื่อวานนี้คุณผู้ชมหลายคนเนี่ยน่าจะได้เห็นกันแล้วนะคะ กับนาทีประวัติศาสตร์ครั้งใหม่ของเมืองไทยค่ะ กับการต้อนรับแอนโทเนีย โพซิ้วกลับเมืองไทยนะคะ ในฐานะรองอันดับหนึ่งนางงามจักรวาลค่ะ
ยังไม่เสร็จนะคะเหลืออีกสองคนที่ยังอยากขอบคุณ
สร้างประวัติศาสตร์อีกครั้งให้คนไทยนะคะสำหรับแอนโทเนีย โพซิ้วที่เดินทางกลับมาเมืองไทย พร้อมความภาคภูมิใจในตำแหน่งรองอันดับหนึ่ง Miss Universe 2023 ซึ่งมีแฟนๆนางงามและสื่อมวลชน รวมถึงรุ่นพี่รุ่นน้องในวงการนางงามไปร่วมต้อนรับกันจนแน่นสนามบินเลยละค่ะ โดยแอนโทเนียได้ปรากฏตัวในชุดไทยจักรีนะคะ แล้วก็เครื่องเพชรเข้าชุดที่ออกแบบมาพิเศษสำหรับเธอโดยเฉพาะ ซึ่งแอนก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงความรู้สึกที่แฟนๆ มารอต้อนรับนะคะ รวมถึงวินาทีจับมือบนเวทีก่อนที่จะประกาศผลอีกด้วยค่ะ
ต้องขอบคุณ ทุกคนมาก ๆ เลยนะคะ พี่ๆแฟนคลับนางงามสื่อมวลชนสปอนเซอร์ทุกคนที่มาวันนี้นะคะ มาต้อนรับแอนกลับมาบ้านแล้วแอนแบบตื้นตันใช่ไหมคะภูมิใจแล้วก็happy มาก ๆ ค่ะ เหมือนไม่ได้ยินอะไรเลยในเวลาที่จับมือเขา แล้วตอนที่ ได้ยินแบบคนกรี๊ดมันเหมือนหูดับอะรอให้เขาพูดว่า ไทยแลนด์ แต่เขาก็ไม่ได้พูดไทยแลนด์สักที move on หลายรอบแล้ว แล้วแอนเชื่อว่าทุกคนมีmoment ของตัวเองที่พร้อมที่จะ move on เราไม่ต้องไปบังคับคนว่า you ต้อง move on แล้วมันผ่านมาแล้ว เพราะว่าหลายคนมี passion ไม่เหมือนกัน มี ความหวังไม่เหมือนกันแอนขนาดแอนตอนนี้ก็ยังไม่ได้ move on เพราะว่าแอนยังยอมรับไม่ได้ แต่ว่าแอนก็ยินดีกับผู้ชนะอยู่แล้ว เพราะว่ามันคือ reality ของเรา ขอบคุณทุกคนที่ทำความฝันอันนี้เป็น reality สำหรับแอนนะคะ แล้วก็แอนหวังว่าแอนจะทำทุกอย่างที่จะทำให้ทุกคนภูมิใจ แล้วก็ติดตามผลงานของแอนตลอดนะคะ แอนไม่ได้อยากเป็น
หลังจากนั้นแอนโทเนีย โพซิ้วนะคะ ก็ได้ขึ้นรถโรลส์รอยเปิดประทุนสีน้ำเงิน รุ่นโรลส์รอย 1951 Silver Dawn Convertible นะคะ ซึ่งเป็นคันแรกค่ะที่ได้นำเข้ามาในประเทศไทย และขับโดยคุณโจปรีดาผู้เป็นเจ้าของนะคะ เพื่อไปยังท้องฟ้าจำลอง และก็ได้มีขบวนแห่จากท้องฟ้าจำลองไปตามถนนสุขุมวิทค่ะ เพื่อไปสู่สวนเบญจกิติ ซึ่งก็มีประชาชนนะคะ ให้การต้อนรับตลอดสองฝั่งถนนเลยละค่ะ แล้ววันนี้พลาดไม่ได้นะคะ กับรายการทัวร์มาลงเวลา 5 โมงเย็นเป็นต้นไป แอนโทเนียจะมาเปิดใจแบบหมดเปลือกที่แรกกับประสบการณ์เฉียดมงกุฎจักรวาลพลาดไม่ได้เลยนะคะคุณผู้ชม